ครับสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษรถเจริญครับนะมื้อนี้มาแนะนำเกี่ยวกับ เทคนิคนะครับ วิเคราะห์ปัญหานะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับผม เนื่องจากรถ MU57 คันนี้นะครับมีอาการ ยกหางช้าใบมีดช้าพวงมาลัยหนักนะครับ สาเหตุอันดับแรกนะครับ ปั๊มมีเสียงดังครับพี่น้อง อันนี้เปลี่ยนปั๊มแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็ ยังหนักอยู่ครับผม บาดนี้ก็ มีอาการนะครับมีฟองอากาศในระบบครับผม เลยทำการตรวจเช็คว่า ท่อทางเข้าของ ปั๊มไฮดรอลิกนี่รั่วจุดใดนะครับผมปรากฏว่า รั่วอยู่นี่ครับท่อยางนะครับเนาะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนจาก กิ๊บล็อกนะครับเป็นสายรัดที่ขันน็อตได้นะครับผม นี่นะครับนะ รั่วจุดนี้ครับผม อันนี้รั่วปั๊บนี่อากาศเข้าในระบบเฮ็ดให้ปั๊มทำงาน บ่เต็มที่คล้ายๆว่ามีอากาศในระบบ ทำให้พวกแผ่นเพจหรือว่าเฟืองนะครับ เกิดความเสียหายนะครับ ที่นี่ทำการ เปลี่ยนจาก กิ๊บล็อกเป็นสายรัดนะครับขันล็อกเอา ปรากฏว่าฟองอากาศในระบบหายไป ครับพี่น้อง ถ้ามีอาการแบบนี้ก็ทำการตรวจเช็คนะครับผมว่า ฟองอากาศนี่คือว่าเกิดจากการดูดอากาศเข้าไปในระบบครับพี่น้อง ทำให้ ระบบไฮดรอลิกนี่ทำงานบ่เต็มประสิทธิภาพครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง